สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่ได้จัดทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า อะไรในตัวเราที่ปิดบังคนรอบตัวไว้ไม่มิด การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย มาดูกันสิ่งแรกเลยนะคะว่าที่คนรอบตัวที่เขาเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณที่คุณอาจจะแอบซ่อนนะอาจจะปิดบังแต่ปิดบังเอาไม่อยู่นะคะ ปิดบังไว้ไม่มิดชิดคืออะไร มีความสุขกับตัวเอง ไม่ชอบยุ่งกับใคร ควีนเหรียญก็มาเด็กไม้สองถ้วยสี่ถ้วยควีนเหรียญ ควีนดาบ คิงเหรียญ The Emperor ประสบการณ์ความรู้ของคุณน่ะ อันดับแรกนะเคสแรกเลยที่ไอได้อะ คือคุณมีพลังงานของความเป็น ผู้ที่ แก้ปัญหาเก่งดูงานออกดูคนเป็นดูคนออกเลยนะจะเข้ามาในลักษณะไหน แต่คุณเลือกที่จะวางเฉยเลือกที่จะนิ่งแก้ปัญหาอยู่เงียบๆคุณมีประสบการณ์เยอะในลักษณะแบบอาจจะเคยเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของเป็น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังโปรดิวเซอร์เป็น CEO เป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยคุณมีพลังงานแบบนั้น แต่สิ่งที่คุณแสดงออกคือ เหมือนจะเป็นน้ำที่น้ำครึ่งแก้วตลอดเวลามันเลยทำให้คุณมีความกระตือรือร้นรักในการเรียนรู้รักในการที่จะ ผจญภัยในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสนใจอ่ะ แต่ สิ่งที่เขามองว่าอันเนี้ยไม่น่าจะ คุณน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่ซ่อนไว้ก็คือเวลาที่มี ปัญหาอะไรเข้ามาหนึ่งคุณรักที่จะแก้ไขสองคุณแก้ไขแบบใจเย็นๆไม่ได้ทุรนทุรายหรือ ไม่ได้ประมาทนะคะหรือแบบร้อนตัวนะร้อนตัวอ่ะตัดออกไปคำนี้ไม่ใช่ใช่ร้อนตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ลุกลี้ลุกลนคุณไม่ได้มีความลุกลี้ลุกลนแต่คุณมองปัญหาแบบ นิ่งเฉยค่อยๆแก้ค่อยๆทำเอาไว้ก่อนนะดูก่อนดูปัญหาตรงนี้ซิมันเป็นยังไง ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นควรทำยังไงดีเพื่อที่จะกระชับเวลาหรือใจเย็นในการแก้ปัญหาเป็นพลังงานของคนที่มองขาด สุขุม ไม่แสดงตัวแบบเหมือนให้ใครมาขี่ได้มากดได้ คิงเหรียญ The Emperor อะอริยทรัพย์ ปัญญา พุทธิปัญญา เยอะแยะมากมายอยู่ในหีบอยู่ในตัวเอง ไม่แสดงความกระตุกกระตากกระต่ายตื่นตูมเนี่ยหนึ่งละ นะ สองก็คือ เขารับรู้พลังงาน ความสบายสบายชิลแก้ปัญหาแบบชิลๆไม่ได้ผลีผลาม แล้วก็มันไม่มี energy แบบกลัวคุณ มันปิดไม่มิดไง แม้ว่าบางทีนะ คุณอาจจะอายุน้อยก็ได้ แต่ว่าการวางตัวคุณเหมือน เล่นๆอะเหมือน team player ไปกับทุกคนนะ แต่ว่ามันแฝงไปด้วย อย่างควีนดาบเนี่ย มันนิ่ง มันชิลยังไงอะแต่มันนิ่งอะ พลังงานที่ให้คนรอบข้างคือให้พวกเขาได้เป็นอิสระได้เป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าเกรงใจในบารมีของคุณ อาจจะเป็นเพราะว่าผลงานหรือผลลัพธ์ของคุณที่ผลิตออกมาเนี่ย มันว้าวอะ มันแตกต่างกับลุคที่คุณเป็น แตกต่างกับบุคลิกที่คุณเป็น แต่พออยู่ไปอยู่มานานๆเข้า ยิ่งกลัวยิ่งเกรงใจคุณไปใหญ่เลยอะได้ความนิ่งความสง่าในการวางตัว ความรู้ความสามารถที่ไม่ได้ไปกลบใครนะคือถ้ามีปัญหาก็ถ้ามาถึงตัวคุณอะคุณจะต้องแก้ คุณจะเป็นคนที่ถ้าเขาไม่บอกคุณก็ ปล่อยให้คนอื่นทำให้คนอื่นได้แสดงความรู้ความสามารถนะ ไม่ได้ไป อยากที่จะไป เรียกว่าอะไรอะถ้าเขาไม่เรียกเรา หรือถ้าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเราเราก็ปล่อยผ่านได้อะไม่ไปยุ่งอะ การวางตัวดีอะศักยภาพเยอะศักยภาพเยอะก็จริง แต่ว่าจะไม่อวดศักดาจะแสดงศักดาจะแสดงฤทธานุภาพก็ต่อเมื่อ มันถึงเวลาเท่านั้นนะสี่ถ้วย สี่ถ้วยอะไม่ถึงเวลาไม่รับนะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะกรณีที่สองไอมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขที่อยู่กับตัวเอง ต่อให้ ให้คุณไปอยู่กับกลุ่มใครให้ไปอยู่กับใครก็ตาม คุณจะดูเหมือน ไม่ค่อยอยู่ในกลุ่มก็จริงแต่ก็จะมีอะไรของตัวเองที่สามารถมีความสุขได้ อยู่ตรงนั้นกับฝูงเพื่อนคุยได้นะ แต่มันดูเหมือนกับว่าไม่ได้อยากคุยจ้ออยากรู้เรื่องราวของคนอื่นอะ แต่ถ้าใครก็จะเข้ามาก็ ยินดีคุยด้วยนะไม่ใช่ถามคำตอบคำแต่ <coughs> อาจจะเป็นเพราะว่า สองถ้วยปลาที่เข้าหากันนี่ก็คือว่ามันแล้วแต่พลังงานใครที่คลิกมากกว่า ไม่ได้โกรธไม่ได้ชังไม่ได้เกลียดชังใครอะแต่ว่า บางทีอะถ้าคนมันไม่คลิกกันมันคุยกันมัน มันไปต่อไม่ได้อะ <coughs> มันสารเคมีมันไม่ตรงอะเคมีมันไม่ตรงอะ เขาถึงมองออกว่าบางทีถ้าคุณพยายามคุยกับใคร พยายามสุดๆแล้วนะเขามองออกว่ามันไม่ใช่คุณ แต่เขาก็เลยไม่ฝืนใจ แล้วมันดีซะอีกที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้แกล้งที่จะอยากคุยกับคุณอะต้องมีอะไรที่ มีข้อมูลมาแบ่งปันมีแชร์หรืออยากรู้อยากถามจริงๆถึงจะเข้ามาเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ธรรมชาติอะคุณมีความเป็นธรรมชาติอยู่ในตัว อีกอย่างหนึ่งนะเหรียญออกมาทั้งควีนเหรียญทั้งคิงเหรียญเลยนะแต่ต่อให้คุณจะผ้าคีริ้วห่อทองขนาดไหนพวกเขาก็เห็นเม็ดเพชรมันหล่นออกมาตามพื้น <laughs> นะเม็ดเพชรเม็ดทองหล่นออกมาตามพื้นนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบอวดความมั่งมีอ่ะคุณน่าจะเป็นคนที่ขี้เกียจถอดหรือเปล่านะคะใส่เครื่องประดับใส่อะไรแล้วเวลามันขี้เกียจระวังหรือเปล่า กลับมาบ้านก็ต้องถอดเวลาล้างไม้ล้างมือก็ต้องแบบถอดวางไว้นะแล้วก็เพราะกลัวลอกกลัวมันเสียหายอย่างเงี้ยก็เลย อ่ะเดี๋ยวลืมอีกเดี๋ยวเครียดอีกก็เลยไม่อะ ปกปิดเป็นผ้าคีริ้วห่อทองแต่ก็ปิดไม่มิดนะเนาะ ด้วยการใช้ชีวิตด้วยนะคะ โอ้เป็น backup ให้ใครเอ่ยนะคะ เป็น The Star เป็น The Chariot มี9ดาบนะเป็น The Temperance ได้9ไม้6เหรียญ1ถ้วย คุณเป็น ผู้ให้ที่แท้จริงผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะของผู้ที่แต่ต้องเป็นคนที่ มีความดีงามนะคะมีศีลธรรมใฝ่ดีใฝ่ คือไม่สนับสนุนคนที่จะมาเป็น ภัยต่อบ้านเมืองอะพูดแบบกว้างๆเลยนะ คุณดูเป็นคนหากคุณมียศถาบรรดาศักดิ์คุณก็จะเลือกสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ที่เขา พร้อม ที่มีความคิดไปในทิศทางเดียวกันอาจจะมีมุมมองต่างกันบ้างแต่สุดท้ายท้ายสุดก็คือมีเป้าหมายที่ร่วมกันนะคะโดยชาลีออตนะ คุณเป็นคนที่ไม่หวงกำลังใจไม่หวงความรู้ความสามารถหรือแรงสนับสนุนนะแม้แต่ support ในด้านเงินทองก็ตาม ปิดไม่มิดหรอกการสนับสนุนของคุณบางที อาจจะทำให้ใครบางคนมองว่าคุณลำเอียงก็ได้อะไรเงี้ย <coughs> แต่ถ้าเกิดว่าการที่ไปสนับสนุนของคนที่เป็นพิษภัยต่อกลุ่มฝูงชนต่อบ้านเมืองหรือองค์กรเล็กๆเนี่ยคุณก็เลือกที่จะหนีดีกว่า มันไม่ใช่ทาง ก็ชัดจะชัดเจนจะตรงไปตรงมาก็มันก็ไม่งาม ก็คือแบบแอบสนับสนุนอยู่ห่างๆรักกันดูอยู่ห่างๆแต่ก็ไม่ได้ห่างเยอะนะคะ ก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วยหกเหรียญเนี่ย <coughs> คนใจกว้าง เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากนะคะ ไม่ขี้อิจฉา ไม่กลัวใครได้ดี กว่า คือ พยายาม support ยิ่งคนนั้นคือแต่จะ support คนที่ ไม่กลับมาเอาดาบมาปาดคอตัวเองนะถ้าเกิดว่ารู้แล้วคนนี้แบบ สนับสนุนไปแล้วทรยศหักหลังแน่ๆคุณไม่เอาปวดหลังนะคะ ไม่เอา แต่ถ้าเกิดสนับสนุนแล้ว คือเขาไปได้ดีไปได้ไกลนะคือจะกลับมา ตอบแทนอะไรนั้น คุณไม่ได้สนใจหรอก มองดูอะคุณก็ star แล้วอะ คือฉันแค่ต้องการแค่ แพร่เผยแพร่ความรู้ความสามารถหรือพลังดีๆ หรือประสบการณ์ที่ได้มาก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดช่วยแล้วแว้งกัดเหมือนชาวนากับงูเห่าอย่างเงี้ย คุณก็มองออกนะ คุณไม่เอานะนั่นละมั้งเป็นเหตุผลที่บางกลุ่มอาจจะมองว่าคุณอาจจะลำเอียง เพราะว่าคุณอาจจะมองเขาออกในอนาคตก็ได้นะคะ พลังงานที่ เป็นใหญ่เป็นโตแล้วมีพิษภัย คุณก็ไม่เอาไว้ไม่ใส่ใจเลี่ยงเลี่ยงอยู่ห่างๆ <coughs> อยู่คนละฝั่งอะไรเงี้ย แต่คุณพร้อมเสมอนะคะที่จะ เป็นผู้ที่สนับสนุนกลุ่มเล็กๆ เยาวชนรุ่นใหม่ที่ให้พวกเขาส่งให้พวกเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ นะปิดไม่มิดความใจดีของคุณ แม้ว่าคุณจะดูเหมือนไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้ใส่ใจใครมากมายก็ตาม แต่พวกเขา รู้ว่าคุณเป็นคนที่ มีใจคอน้ำใจที่เชื่อถือได้ จิตใจงดงามอะ แม้ว่าบางคนนะ ดูดุ ดูดุดูตึง <laughs> แต่เป็นคนที่มีจิตใจงดงามนะ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนแต่ว่าไม่ได้ช่วยแบบ ไปซะทุกอย่างอะ มันแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะด้วย เฉียบ <coughs> เป็นคนจิตใจดีก็จริงแต่เป็นคนที่เฉียบขาด ฉลาด ทั้งฉลาดเป็นกรด ทั้งจิตใจงดงาม <coughs> ลางสังหรณ์คุณอะ ประสาทสัมผัสที่6อะสัมผัสที่6คุณอะแม่นยำตรงนี้อาจจะเป็นที่ร่ำลือกันก็ได้นะ ว่า หลายครั้งที่ เข้ามาช่วยเหลือในสถานการณ์แย่ๆที่ อาจจะมีการแก้ไขงานหรืออะไรบางอย่างที่อาจจะขาด อะไรไปบ้างบางคนอาจจะขาดคนที่รับผิดชอบที่ดีขาดอุปกรณ์ขาดฝีไม้ลายมือนะคุณก็จะเหมือนกับ ด้วยเซนส์ด้วยพลังของคุณตรงนี้ก็เข้าไป support เข้าไปช่วยเหลือคุณเป็นคนมองการไกล บางทีสามถ้วยเนี่ยเหมือนเล่นๆเหมือนไม่อะไรกับใคร <coughs> แต่มองการไกลมากนะ แล้วก็พร้อมที่จะ รู้เลยว่าในชีวิตคุณอะมีใครร่วมเดินทางด้วยคือคุณเหมือนมองไว้แล้วว่า คนกลุ่มนี้คนคนนี้เนี่ย น่าจะไปได้ไกลน่าจะไปกับเราได้ คิงดาบอะนิ่งก็จริงแต่ฉลาดแบบล้ำลึกนะ เห็น ไม่ค่อยคุยไม่ค่อยพูดจาอะไรกับใครแต่รู้ไปหมดเลยนะคิงดาบเนี่ย ทั้งสัญชาตญาณด้วยทั้งคนที่เข้าหาคิงดาบเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่พูดความจริงทั้งนั้นน่ะ อย่างคนที่มีลักษณะแบบประพฤติดีประพฤติชอบแรงดึงดูดก็ดึงดูดเข้าหากันน่ะทั้งนั้นคนโกหกจะไม่ค่อยกล้าสบตาคุณเท่าไหร่นะ คนโกหกจะแม้แต่จะสบตา คือมันก็จะ เขาก็จะแบบเหมือนขอตัวไปก่อนนะ <laughs> อะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากจะ พูดคุยอะไรกับคุณเท่าไหร่นะมันเฟกไม่ได้อะ จิตใจงดงามบริสุทธิ์อันเนี้ยพวกเขารู้อยู่แล้วแต่ที่ปิดไม่มิดชัดๆเลยก็คือว่า สัญชาตญาณของคุณการมองคนขาด แล้วก็ การที่คุณ ฝึกอาจจะเป็นคนที่ฝึกปฏิบัติ อะไรบางอย่าง อยู่นะแล้วก็ทำไมพวกเขาไม่ค่อยที่จะกล้า เข้ามาบางทีอะไม่ค่อยกล้าเข้ามายุ่งวุ่นวายสักเท่าไหร่ เป็นพลังงานอะไรบางอย่างอะขึ้นพลังงานมันไม่ได้ดึงดูดเข้าหากันพวกเขาก็เข้ามาไม่ได้หรือไม่ก็ที่เขาเรียกว่าพลังงานศีลไม่เสมอ <coughs> ก็จะผลักกันออกไป ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง <coughs> ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบนะคะแล้วก็แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ